นี่ รหัส ซูมอย่างนี้เห็น ไม่ชัด ขนาดแปดสิบยังไม่มีคนเลยในห้าง นะ สวัสดีค่ะขนาดขายแปดสิบในห้างนะคะ โดยที่ทำตามนโยบาย หวยยังเหลือขนาดนี้ในขณะเดียวกัน ที่ พรุ่งนี้หวยจะออกแล้ว แปดสิบบาทก็ยังเหลือเยอะแล้วตอนนี้คุณออกผลิตภัณฑ์ใหม่มาเป็นดิจิตอล โครงการพันจุดคุณ ยังไม่สำเร็จยังไม่เห็นมีเลย นะแล้วมาให้เราขายเป็นสแกน ไปละแปดสิบบาทเราก็ทำแต่ลูกค้าบางคนก็ทำได้มั่งไม่ได้มั่งเนี่ยสาเหตุเพราะทำได้ไม่ได้มั่งถ้าขายเป็นใบดึงปุ๊บปุ๊บป่านนี้หมดไปแล้วหวยไม่ต้องมาเยอะนี้ปุ๊บพรุ่งนี้หวยก็จะออกแล้วยังเหลือขนาดนี้ แล้วถ้าเกิดคุณทำดิจิตอลออกมาคนที่เขาอยู่ตาม ชายชายแดนมั่งหรือตามที่เขาเป็นภูเขาไม่ใช่พื้นที่ราบเขาจะทำได้ยังไงแล้วคุณบอกว่า โครงการพันจุดของคุณเนี่ย หวย จี โอ เนี่ยมันยังไม่ออกมาเลย แล้วตอนนี้คุณเอาหวยอะไรออกมาอีกดิจิตอลยิ่งทำให้ประชาชนนี่งงไปใหญ่ เพราะว่าขนาดอันนี้สามแอปก็ยังหายไปหนึ่งแอปกดซื้อกดจองก็ยังทำไม่ได้ นะจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องให้เขาเป็นหวยเป็นใบ เหมือนเดิมถึงผู้บริโภคขายเกินคุณจับตัดไปเลยคุณเพิ่มให้เขาคนละห้าเล่มปัญหาก็จบอันนี้มันเหมือนเป็นการเอื้ออำนวยให้กับ นายทุน คุณบอกไม่ต้องการให้มีแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มผิด นะแต่ทำไมคุณยังมาทำแบบดิจิตอลอีกทั้งนั้นที่โครงการพันจุดของคุณก็ยังไม่เห็นรูปธรรมมามาทำแต่ละจังหวัดยังไม่รู้เลยว่าจังหวัดไหนได้เป็นตัวแทนในขณะเดียวกันนี้เจ๊ไม่ขอไม่ได้นะคะมีแค่สลากเสรีห้าเล่มห้าเล่มนี่ยังไม่ไปไหนดูลูกค้ามาซื้อเนี่ย เราต้องทำอย่างนี้ ถ้าขายแปดสิบบาทปุ๊บดึงจุดไปเลยเขาก็ต้องมาเลือกเลข แล้วถ้าดิจิตอลน่ะ ขนาดวันนี้ใกล้จะออกแล้ววันที่หนึ่งดีว่ารัฐบาลเลื่อนไปออกวันที่สองขาดทุนเท่าไหร่ ลองดูนะคะ อ่าแล้วจะเป็นดิจิตอล เหลือคุณก็คืน สู้เราขายเป็นใบคุณบอกเลยยกเลิกสแกนทั้งหมดแล้วให้ขายเป็นใบ แล้วถ้าขายเจอเกินเจอร้านไหนคุณตัดไปได้เลยทันที อันนี้เห็นด้วย ฝากกองสลากนิดนึงนะคะ อันนี้เจ๊อีทบิ๊กซีลำปางขายตามนโยบายทำมาตลอดแต่ไม่เคยได้อะไรสักอย่างก็ไม่เป็นไรแต่ทำให้ประชาชนรู้แต่ถ้าทำอย่างนี้แล้วถูกตัด คุณคิดว่าคุณทำแบบฟอร์มนั้นถูกต้องเหรอคุณเอื้ออำนวยให้กับนายทุนคุณบอกว่าจะให้คนรากหญ้า ถูกไหมคะ แล้วคนที่เขาเป็นด้อยโอกาส พิการทางสายตาแขนขาเขาจะมาทำดิจิตอลได้ยังไง ถูกไหมคะก็จะมาสแกนได้ยังไงคุณต้องให้ขายเป็นใบเพราะเป็นอาชีพของเขา ไม่ใช่อาชีพเสริมหรืออาชีพหลักยกให้กันนายทุน อีกหน่อยคุณจะไม่ได้เคยเจอแล้วคนขายหวยที่เป็นลูกค้าคุณมาเป็นสี่สิบปีจะขายแต่อายุยี่สิบหกนี่หกสิบเอ็ดแล้วบางคนที่ขายมาก่อนเจ็ดสิบเก้า ที่เขาขายอยู่ตู้คุณเคยเห็นตู้ไม้ไหมคะแล้วเป็นตู้กระจกอ่ะที่เขาวางขายอ่ะ ลองถามหน่อย นะคะฝากไว้นิดนึงขอให้ยกเลิกแบบฟอร์มทั้งหมดและที่คุณจะทำดิจิตอลเนี่ยคุณต้องไปทำประชาวิจารณ์ก่อน ถึงจะถูกหลักนี่จะขนาดจะขายในห้างนะนะดูลูกค้าซื้ออยู่เนี่ยเขายังไม่สแกนนี่เลย เขาก็อยากจะซื้อเรา เนี่ยถ้าเป็นไปได้ฝากนิดนึงนะคะขอให้เพิ่มหวยจากห้าเล่มเป็นสิบเล่มทุกคนอยู่ได้ทำได้แน่นอนแต่ถ้าคุณให้ห้าเล่มมันไม่พอกินหรอกแต่ก็ต้องทำและส่วนหนึ่งต้องไปซื้อที่โป๊มาขายอยู่ดีถ้าแก้นี่คุณแจกมาเลยแล้วส่วนที่คุณไปตัดอะไรเขาเนี่ย จะแนะนำเลยว่าคุณคืนพิจารณาเขาเลยอันไหนที่เขาไม่ผิดคุณคืนเข้าไปไม่ใช่คุณเอามาทำแบบนี้โยนหินสามทางปุ๊บปั๊บมาทำดิจิตอลแล้วมีการโฆษณาอีกว่าใครมาถึงก่อน ได้ก่อนคุณไม่ได้ขายเสื้อผ้านะคะ คุณต้องมีบทกฎหมายมาคุณต้องวางแผนต้องทำวิชาวิจารณ์ก่อนไม่ใช่ว่าใครจะมาถึงก่อนได้ก่อนอันนี้มันไม่ถูกต้อง คุณเอาสมองส่วนไหนคิดกัน ระดับผู้บริหารทำแบบนี้เหรอโครงการพันจุดคุณยังไม่สำเร็จเลยที่ภูมิภาค แต่ละจังหวัดที่มีตัวแทนอย่างลำปางมีเก้าสิบเก้าจุดเก้าสิบเก้าคนที่มีชื่อแต่คุณยังไม่รู้เลยว่าตรงไหนได้สักจุด แล้วของปีหกห้าล่ะ รายชื่อของเขาอ่ะคุณเอาเขาไปไหนทำไมคุณไม่จัดมีประจักษ์สารให้เขา แต่กับคุณเอามาให้กับอะไร องค์กรสมาคมมูลนิธิหจก แล้วคุณมาให้มีห้าแปดให้เขาเพื่ออะไรไม่ให้เขามาตีกันเหรอแล้วเอาหกห้าไปไหนคุณรับสมัครเขาไปทำไม ฮะ